เอาละค่ะ เตรียมตัวพบกับเรื่องราวเบื้องหลังเสียงหัวเราะที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน ในสไตล์สนุกสนุกเข้าใจง่ายจากช่อง รู้ไว้ไม่โง่ Smart in a Minute ได้เลยค่ะ เคยไหมคะกำลังดูคลิปตลกตลกบนโซเชียล แล้วจู่ๆเสียงหัวเราะของเราก็ดังลั่นออกมาไม่หยุด หรือบางทีเพื่อนเล่าเรื่องอะไรนิดหน่อย เราก็หัวเราะก๊ากจนน้ำตาไหล ทั้งๆที่บางทีเรื่องนั้นก็ไม่ได้ตลกขนาดนั้นด้วยซ้ำไป เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมร่างกายเราถึงได้ตอบสนองแบบนั้น มันมีอะไรอยู่เบื้องหลังเสียง 555 ที่เราคุ้นเคยกันทุกวันนี้ สวัสดีค่ะ พบกับช่องรู้ไว้ไม่โง่ เรามาเริ่มกันเลย ตอนถอดรหัสเสียง ฮา ความลับของการหัวเราะที่ทำให้ชีวิตง่ายขึ้น หัวเราะทำไม ไม่ใช่แค่เรื่องตลกนะ หลายคนคงคิดว่า เราหัวเราะเพราะมีเรื่องตลกใช่ไหมคะ ถูกค่ะ นั่นเป็นส่วนหนึ่ง แต่จริงๆ แล้ว การหัวเราะเป็นมากกว่านั้นเยอะเลยนะ นักวิทยาศาสตร์หลายคนบอกว่าการหัวเราะไม่ใช่แค่ปฏิกิริยาต่ออารมณ์ขันเท่านั้น แต่มันคือสัญญาณทางสังคมที่ซับซ้อนและทรงพลังมากๆ มันเหมือนกับภาษาลับอย่างหนึ่งที่เราใช้สื่อสารกัน โดยไม่ต้องเอ่ยคำพูดเลยค่ะ ลองสังเกตเด็กเล็กๆ ดูสิคะ น้องที่ยังพูดไม่ได้ด้วยซ้ำ แต่กลับหัวเราะ เอิ๊กอาร์กเวลาจักจี้ หรือเวลาที่พ่อแม่เล่นด้วย การหัวเราะของเด็กๆ เป็นสัญญาณของการเล่น และการเชื่อมโยงทางอารมณ์ นี่คือรากฐานที่ฝังลึกในตัวเรามาตั้งแต่บรรพบุรุษเลยนะ แล้วทำไมเวลาเพื่อนหัวเราะ เราถึงชอบหัวเราะตาม ต่อให้ตอนแรกเราไม่รู้ว่าตลกอะไรด้วยซ้ำ ลองนึกถึงเวลาไปดูหนังตลกในโรง หรืออยู่ในงานปาร์ตี้ที่มีคนหัวเราะพร้อมกันหลายๆ คน เสียงหัวเราะมันเหมือนไวรัสเลยเนอะ ติดกันง่ายมาก นี่แหละค่ะ พลังของการหัวเราะที่ช่วยสร้างสายสัมพันธ์ในกลุ่มทำให้เรารู้สึกเป็นส่วนหนึ่ง และผ่อนคลายไปพร้อมๆกัน เป็นการสร้างบรรยากาศที่ดีและกระชับมิตรได้อย่างน่าเหลือเชื่อเลยค่ะ ถอดรหัสกลไก เกิดอะไรขึ้นในร่างกายเรา มาดูกันว่า พอเราฮาออกมาเนี่ย ร่างกายและสมองของเราทำงานยังไงกันบ้างค่ะ ฟังดูซับซ้อน แต่รับรองว่ารู้ไว้ไม่โง่แน่นอน เริ่มจากสมองของเรานี่แหละค่ะ พอเราเจอเรื่องตลก หรือรู้สึกอยากหัวเราะสมองหลายส่วน จะทำงานพร้อมกันเลยนะ สมองส่วนหน้าสุด หรือที่เรียกว่า prefrontal cortex จะเป็นตัวประมวลผลว่าสิ่งที่เราเจอเนี่ยมันตลกหรือเปล่า จากนั้นสมองส่วนที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์อย่าง limbic system ก็จะทำงาน ส่งสัญญาณ ความรู้สึกสนุกสนาน ออกมาอย่างรวดเร็วค่ะ จากนั้นสัญญาณก็จะถูกส่งลงมาค่ะ กล้ามเนื้อของเราก็จะทำงาน โดยเฉพาะกล้ามเนื้อกระบังลม หรือ diaphragm ที่อยู่ใต้ปอดเนี่ย จะเกิดการหดเกร็งแบบไม่ตั้งใจ ทำให้เราหายใจออกเป็นจังหวะสั้นๆ ทีๆ เหมือนอาการสะอึกเลยค่ะ แล้วก็มีกล้ามเนื้อใบหน้าอีกเป็นสิบสิบมัด ที่ทำให้ปากเราฉีกยิ้มตาหยี แถมกล้ามเนื้อที่คอและช่องอกก็จะทำงานประสานกันทำให้เกิดเสียง 555 ที่เป็นเอกลักษณ์ของการหัวเราะขึ้นมานั่นเองค่ะ ที่สำคัญไปกว่านั้น คือเคมีในร่างกายเราจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นทันทีเลยค่ะ เวลาหัวเราะ ร่างกายเราจะหลั่งสารแห่งความสุขออกมาเพียบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเอนดอร์ฟิน endorphins ที่เป็นยาแก้ปวดตามธรรมชาติของร่างกาย ทำให้เราคลายความเจ็บปวดลงได้ หรือแม้กระทั่ง โดพามีน โดพามีน และเซโรโทนิน เซโรโทนิน ที่ช่วยให้เราอารมณ์ดีขึ้น ลดความเครียด และทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายสบายตัวสุดๆ เรียกได้ว่าการหัวเราะแต่ละครั้งก็เหมือนกับการออกกำลังกายเล็กๆ ให้ร่างกายและจิตใจของเราเลยนะคะ เป็นการรีบูตระบบในตัวเราให้กลับมาสดใส พร้อมลุยต่ออีกครั้ง ไม่ต้องวิ่ง ไม่ต้องยกเวทแค่หัวเราะก็ช่วยได้เยอะเลย หัวเราะแล้วดีต่อใจ ดีต่อกาย ดีต่อสังคม นอกจากจะทำให้เราอารมณ์ดีแล้ว การหัวเราะยังมีประโยชน์ต่อร่างกายเรามากมายกว่าที่คิดอีกนะ อย่างแรกเลย คือช่วยลดความเครียดได้อย่างดีเยี่ยมค่ะ เมื่อเราหัวเราะร่างกายจะลดการหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอล คอร์ติซอล ซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งความเครียดลงได้ทันที แถมยังช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายให้แข็งแรงขึ้นด้วยค่ะ ทำให้เราป่วยยากขึ้น รู้ไหมคะว่าการหัวเราะยังช่วยเรื่องการไหลเวียนโลหิตด้วยนะ เวลาเราหัวเราะหัวใจจะเต้นเร็วขึ้นเล็กน้อย คล้ายๆกับเวลาที่เราออกกำลังกายเบาๆ แล้วพอเอาหัวเราะเสร็จ ร่างกายก็จะผ่อนคลาย ความดันโลหิตก็จะลดลง ทำให้หัวใจเราแข็งแรงขึ้นด้วยค่ะ และที่สำคัญคือ ช่วยคลายความเจ็บปวด อย่างที่บอกไปแล้วว่าเอนดอร์ฟินช่วยได้ ทำให้บางคนถึงขั้นเอาการหัวเราะมาเป็นส่วนหนึ่งของการบำบัดรักษาโรคเลยทีเดียวค่ะ ในด้านจิตใจ การหัวเราะเป็นเหมือนยาใจชั้นดีเลยค่ะ มันช่วยปรับปรุงอารมณ์ของเราให้ดีขึ้นอย่างรวดเร็ว ทำให้เรามองโลกในแง่บวกมากขึ้น จัดการกับปัญหาต่างๆได้ดีขึ้น และที่สำคัญคือ มันช่วยสร้างความยืดหยุ่นทางอารมณ์ ทำให้เราเข้มแข็งขึ้น เวลาเจอเรื่อง ยากๆก็จะผ่านไปได้ง่ายขึ้นค่ะ ลองสังเกตสิคะ เวลาเราหัวเราะความกังวลต่างๆ เหมือนจะหายไปชั่วขณะเลย ไม่แค่นั้นนะคะ การหัวเราะยังเป็นเครื่องมือสำคัญในการสร้างสายสัมพันธ์กับคนรอบข้างด้วยค่ะ ลองคิดดูสิ เวลาเราหัวเราะกับใครสักคน เราจะรู้สึกสนิทกันมากขึ้น เหมือนมีอะไรบางอย่างที่เชื่อมโยงเราเข้าด้วยกันได้ทันที การหัวเราะยังช่วยลดความตึงเครียดในสถานการณ์ที่อึดอัดได้ด้วยนะ บางครั้งมุกตลกหรือเสียงหัวเราะเพียงเล็กน้อย ก็ช่วยทำให้บรรยากาศที่หนัก อึ้งผ่อนคลายลงได้เยอะเลยค่ะ นอกจากนี้การหัวเราะยังเป็นสัญญาณบอกว่า เราเข้าใจและเห็นด้วยกับสิ่งที่อีกฝ่ายกำลังสื่อสารอยู่ด้วยค่ะ ในวงการแพทย์หรือจิตวิทยา บางทีก็มีการใช้ laughter therapy หรือการบำบัดด้วยเสียงหัวเราะ เพื่อช่วยผู้ป่วยลดความเครียด ลดความวิตกกังวล และช่วยให้พวกเขารับมือกับสถานการณ์ที่ยากลำบากได้ดีขึ้นด้วยนะ เหมือนกับที่เราเห็นการ์ตูนตลก หรือรายการตลกที่ช่วยให้คนคลายเครียด หลังจากทำงานหนักมาทั้งวันนั่นแหละค่ะ เกร็ดน่ารู้ เสียงฮาที่ไม่ธรรมดา มาดู เกร็ดความรู้สนุกๆ เกี่ยวกับการหัวเราะกันอีกนิดดีกว่าค่ะ คุณรู้ไหมว่า การหัวเราะของเราก็มีหลายประเภทนะ อย่างการหัวเราะแบบจริงใจ ที่เราเรียกว่า Duchenne Laughter เนี่ย จะสังเกตได้จากรอยย่นเล็กๆ รอบดวงตาทำให้เราดูมีความสุขจริงๆ ผิดกับการหัวเราะแบบสุภาพ หรือหัวเราะเกรงใจ ที่หน้าตาอาจจะยังดูเรียบๆไม่ได้ มีรอยย่นชัดเจนแบบนั้นค่ะ น่าสนใจอีกอย่าง คือเด็กๆหัวเราะบ่อยกว่าผู้ใหญ่เยอะมากเลยค่ะ โดยเฉลี่ยแล้วเด็กๆหัวเราะได้เป็นร้อยๆ ครั้งต่อวัน ต่างจากผู้ใหญ่ที่เราหัวเราะเฉลี่ยไม่กี่สิบครั้ง สาเหตุอาจเป็นเพราะโลกของเด็กๆยังสดใส และปราศจากความเครียดนั่นเอง อย่างที่เล่าไปว่า การหัวเราะมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากๆ จึงมีการนำการหัวเราะมาใช้ในการบำบัด หรือที่เราเรียกว่า laughter yoga คือการหัวเราะโดยไม่มีเหตุผลเพียงแค่ฝึกหัวเราะออกมาดังๆเป็นกลุ่ม ก็สามารถกระตุ้นให้ร่างกายหลั่งสารแห่งความสุขออกมาได้จริง และช่วยลดความเครียดได้จริงด้วยนะ มันเป็นการบอกว่าไม่จำเป็นต้องมีเรื่องตลกเราก็หัวเราะได้ เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมเสียงหัวเราะถึงติดกันง่ายจัง นักวิทยาศาสตร์บอกว่าส่วนหนึ่งเป็นเพราะ mirror neurons หรือเซลล์สมองกระจก ที่ทำให้สมองเราเลียนแบบการกระทำของผู้อื่นได้ทันที เช่นเดียวกับการหาวที่ติดกันได้ เสียงหัวเราะก็เช่นกันค่ะ และนี่คือข้อเท็จจริงที่น่าสนใจที่สุดอย่างหนึ่งค่ะ เรามีแนวโน้มที่จะหัวเราะเมื่ออยู่กับคนอื่น มากกว่า เวลาที่อยู่คนเดียวถึงประมาณ 30 เท่าเลยทีเดียว นี่ตอกย้ำเลยนะคะว่า การหัวเราะเป็นเรื่องของการเชื่อมโยงทางสังคมอย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่เรื่องตลกเท่านั้น บทสรุป หัวเราะคือ ยาวิเศษ เห็นไหมคะว่าเสียง 55 ที่เราปล่อยออกมาในแต่ละวันเนี่ย มันซ่อนความลับและกลไกที่น่าทึ่งไว้มากมายเลย ทั้งช่วยให้เราคลายเครียดเพิ่มความสุข บรรเทาความเจ็บปวด และยังสร้างความสัมพันธ์ดีๆ กับคนรอบข้างได้อีกด้วย ในเมื่อการหัวเราะมันดีต่อกายและใจขนาดนี้ ต่อไป เวลาเจอเรื่องตลก หรือแค่เจอเพื่อนที่หัวเราะคิกคัก ลองปล่อยใจแล้ว หัวเราะออกมาให้เต็มที่เลยนะคะ ไม่ต้องอั้น เพราะเสียงหัวเราะของคุณอาจไม่ได้แค่ทำให้คุณอารมณ์ดีขึ้น แต่ยังเป็นของขวัญที่ส่งต่อความสุขให้คนรอบข้างได้อีกด้วยนะ อยากฉลาดขึ้นวันละนิด กดติดตามไว้เลย แล้วเจอกันในความรู้ ง่ายๆ ตอนต่อไปค่ะ